คุณผู้ชมครับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางเข้าพบนายแพทย์ไกรสุขเพชรบุรณินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเพื่อปรึกษาหารือข้อกฎหมายกรณีโพสต์คราฟต์เบียร์ผ่านสื่อทางโซเชียลมีเดียพร้อมยินดีให้ดำเนินคดีตามกฎหมายมีโทษตามมาตรา 43 จากกรณีที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่ 1และเป็นสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลได้โพสต์คลิปวิดีโอดื่มคราฟต์เบียร์ลงสื่อสังคมออนไลน์ต่อมามีผู้เข้าร้องเรียนผ่านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกให้ตรวจสอบว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดกฎหมายมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรบ้าง ซึ่งกรณีดังกล่าวนายปฏิพัฒน์บอกกับผู้สื่อข่าวว่าได้ใช้โอกาสนี้ชี้แจงเจตนาให้สสจ.พิษณุโลกและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบความตั้งใจของการโพสต์คลิปดังกล่าวเบื้องต้นแล้ว โดยนายนฤทธิ์กันทวันนิติกรชำนาญการพิเศษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกและนายกสมาคมนักกฎหมายสาธารณสุขเข้าร่วมรับฟังและก็พิจารณาว่าจะเป็นการฝ่าฝืนการโฆษณาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ หลังจากผ่านกระบวนการหารือ นายปฏิพัฒน์ได้มาพบกับสสจ.พร้อมกับแจ้งว่าจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริงยินยอมให้ดำเนินการตามกฎหมายมีโทษตามมาตรา 43 อัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีดังกล่าวถือว่าเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกจะมีโทษปรับ 50,000 บาท และเมื่อผู้กระทำความผิดได้เสียค่าปรับแล้วให้ถือว่าคดีเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ขอขอบคุณสยามนิวส์